เราทำขนาดนี้แล้วทำไมเขายังไม่ชอบอ่ะแปลว่าเรากำลังเอาความสำคัญของเราไปแขวนไว้ที่คนอื่น มันก็เลยทำให้เราไม่พอใจในตัวเองสักที มันก็เลยทำให้เราไม่มีความสุขกับตัวเองสักที เพราะเรากำลังถามตัวเองว่าดีขนาดนี้แล้วทำไมยังไม่เลือก ดีขนาดนี้แล้วทำไมยังไม่ชม เราก็เลยยังไม่พอใจกับตัวเองอยู่ เพราะเราไม่รู้ว่าไอ้ความว่าดีที่สุดสำหรับเขามันคืออะไร เพราะใครที่กำลังตามหาความสุข ใครที่กำลังตามหาความสุขแล้วรู้สึกว่าความสุขทั้งหายากเหลือเกิน แล้วก็ทำไมชีวิตฉันยังไม่มีความสุขเลย ทำไมชีวิตฉันยังบุดบุดเบี้ยวเบี้ยวบิดบิดเบี้ยวอะไรอย่างเงี้ย เออ พยายามทำตัวเองให้ดีแล้ว พยายาม work กับตัวเองแล้ว เอ่อ ก็ยังไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองได้รับการยอมรับ ยังไม่รู้สึกว่าตัวเองเป็นความมีความสุข ยังไม่รู้สึกว่าตัวเองฐานตัวเองมัน firm วันนี้พี่เอ๋อยากจะเอามาแชร์ไอเดียของพี่นะคะ ว่าทำยังไงชีวิตเราถึงจะรู้สึกว่าเรามีความสุขได้ทุกขณะของชีวิต เป็นสิ่งที่พี่แบบได้ได้รับคำได้รับไอเดียมาจากน้องคนหนึ่งนะคะ ที่ที่เราคุยกัน แล้วสิ่งหนึ่งที่พี่มาเอ๊ะถามก็คือเอ่อวันนี้เราลุกขึ้นมาพัฒนาตัวเองเพื่ออะไร เพื่ออะไร เอ่อ ตอนที่เอาตอนที่พี่นะคะ ตอนที่พี่ลุกขึ้นมาพัฒนาตัวเองอะพี่ลุกขึ้นมาพัฒนาตัวเอง เพราะพี่ประกาศว่าฉันไม่เอาแล้วชีวิตแบบเนี้ยไม่อยากได้ ไม่ไม่อยากแบบเป็นคนเป็นทุกข์กับทุกๆเรื่อง เป็นคนที่เห็น negative ในทุกๆเรื่อง ไม่อยากเป็นคนที่เห็นอะไรก็แย่ๆไปหมด ทำไมคนนั้นก็ไม่ดี ทำไมคนนี้ก็ไม่ดี อยู่ในฟังก์ชัน toxic ตลอดเวลา ทีเนี้ยเรารู้สึกว่าเราไม่เอาอะไรแบบเนี้ย เราไปที่ไหนก็มีแต่คนพูดเรื่อง negative ทำไมฉันเจอแต่คนพูด negative วะ แล้วเราใช้ชีวิตเป็นเหยื่อตลอดเวลา ถูกคนกระทืบทางนี้ ถูกคนกระทืบทางนี้ถูกโลกเหวี่ยงไปทางนี้ที โลกเหวี่ยงไปทางนี้ที แล้วเราไม่ happy เอ่อตอนนั้นพี่เอ๋จำได้ว่าพี่เอ๋อยู่ที่ดูไบ อยู่ที่ดูไบแล้วก็ทำงานอยู่ที่โรงแรมที่อาบูดาบี แล้วตอนนั้นน่ะเอ่อรู้สึกว่าตอนที่พี่ลาออกเจ้านายพี่ถามว่าทำไม แล้วพี่ตอบว่าไอ้ไม่มีความสุขกับชีวิตตัวเองแล้วอะรู้สึกแบบ รู้สึกว่าทุกอย่างมัน negative ไปหมดเลยอะรู้สึกแบบ มันแย่ไปหมดเลยในทุกๆเรื่องอะไรเงี้ย แล้วไอคิดว่าการตอนนั้นลาออกมาเพื่อกลับมาเมืองไทยมาพักเนอะแล้วก็มันมีคอร์สที่เราอยากมาลงเรียน แล้วเรารู้สึกว่าเราฟังคอร์สเนี้ยแล้วเรารู้สึกอินกับมันมาก แล้วเราอยากอยากมาลงเรียนเอาชีวิตตัวเองกลับมา เราก็เลยกลับมาเมืองไทย แล้วก็มาลงเรียน โรงเรียนด้านจิตวิทยานี่แหละ แล้วก็ตามหาความสุขให้กับตัวเอง ค้นหาความสุข รู้สึกว่าคุยกับใครไม่ได้เลยที่บ้านอะไรเงี้ย ตอนนั้นตั้งเป้าคือเราจะเอาชีวิตตัวเองกลับมา เราอยากมีความสุข แต่แล้วก็พัฒนาตัวเองมาเรื่อยๆนะทุกคน แล้วก็ เหมือนที่เราเคยเล่าในหลายๆคลิปอะว่าพอมันเรียนมาเรื่อยๆ ปรับโหมดจาก negative เป็น positive แล้ว แต่ทำไมชีวิตมันยังไม่ดีจนกระทั่งมาเจอ self คำว่า self concept เนาะแล้วก็ตอน self concept อะมันคือการอยาก เอาตัวเองกลับมาเพื่อให้เขาชอบเรา เพราะมันมีคนพูดว่าถ้าเธออยากได้เขากลับมาหรือว่าอยากให้ผู้ชายคนนั้นชอบเธอนะเธอต้องทำ self concept ฉันก็เลยไปเรียน self concept เพราะฉัน มีเป้าหมายว่าอยากให้คนคนนั้นมาชอบฉัน แต่ว่าพอท้ายที่สุดพอเราเริ่ม work กับตัวเองไปสักพักหนึ่งอะสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือเราชอบตัวเอง มันก็เลยกลายเป็นว่าอ๋อไอ้ที่ผ่านมาที่เรา work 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 เรามีเป้าหมายเพื่อให้ตัวเอง ภูมิใจในตัวเอง ชอบตัวเอง เรากลับมารู้ว่าไอ้ที่ฉันทำทั้งหมดเนี้ยฉันทำเพื่อตัวฉันเอง ทีเนี้ยเราก็เลยพี่ก็เลยลืมนึกไปว่า มันก็จะมีหลายคนที่ ยังอยู่ในฟังก์ชันที่ ลุกขึ้นมาออกกำลังกาย ลุกขึ้นมาทำตัวเองให้ดูดี ลุกขึ้นมา ทำตัวเองให้ประสบความสำเร็จ เพื่อให้ได้รับการยอมรับ จากผู้คน เรายังตกเป็นทาสการถูกยอมรับจากผู้คนอยู่ ซึ่งเอาจริงๆอ่ะ อันนั้นมันเป็นบาดแผลเนาะ บาดแผลของของชีวิตเรานั่นแหละ ที่มันอาจจะเติบโตมาในในโลกที่เราต้องการการคำชม เราต้องการการได้รับการยอมรับพอมันเป็นอย่างนั้นอ่ะ อันเนี้ยมันเกิดจากน้องคนหนึ่งที่ที่ที่พี่เคยเล่าให้ฟังเนาะว่า พอคุยกันเนี่ย น้องก็บอกว่าเขาต้องการที่จะทำให้ผู้หญิงคนนั้นเสียดาย ต้องการที่จะทำให้ผู้หญิงคนนั้นรู้สึกว่าเขาเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุด มันเลยทำให้เขาลุกขึ้นมา work กับตัวเอง เพื่อให้ตัวเองเป็น choice ที่ดีที่สุด พี่ว่าหลายคนตกกับดักนี้ เพราะตอนพี่เองก็เหมือนกัน พี่พยายามทำตัวเองให้เป็นผู้หญิงที่ใครเห็นก็ต้องอยากได้ฉัน ใครเห็นก็ต้องอยากเสร็จอยากอยาก รู้สึกโชคดีที่มีฉัน แต่ปรากฏว่าพอมัน work กับตัวเองไปสักพักหนึ่งเรา เบนของพี่มันเบนออกได้ทันว่าเราไม่ได้ สนใจเนี่ยว่าคุณจะยอมรับฉันหรือไม่ยอมรับฉัน เพราะฉันยอมรับตัวเองแล้ว แต่มันจะมีบางคนที่ยังหลงอยู่ว่า เออ พอเรา work ไปสักพักหนึ่งเราดีขนาดนี้แล้วทำไมเขายังไม่ชอบอ่ะ ทำไมให้สังเกตตัวเองแค่นี้นะ เราทำดีขนาดนี้แล้วทำไมเขายังไม่ชอบ แล้วมันยัง matter สำหรับเรา มันยังเป็นประเด็นสำหรับชีวิตเราว่า เราทำขนาดนี้แล้วทำไมเขายังไม่ชอบอ่ะ แปลว่าเรากำลังเอาความสำคัญของเราไปแขวนไว้ที่คนอื่น มันก็เลยทำให้เราไม่พอใจในตัวเองสักที มันก็เลยทำให้เราไม่มีความสุขกับตัวเองสักที เพราะเรากำลังถามตัวเองว่า ดีขนาดนี้แล้วทำไมยังไม่เลือก ดีขนาดนี้แล้วทำไมยังไม่ชม เราก็เลยยังไม่พอใจกับตัวเองอยู่ เพราะเราไม่รู้ว่าไอ้ความว่าดีที่สุดสำหรับเขามันคืออะไร เพราะเรากำลังเอาตัวเองไปเป็นเหยื่อ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรา ฟันธงเลยว่า ฉันจะลุกขึ้นมาดีเพื่อตัวเองคำถามของพี่ที่ถามน้องคนนั้นนะ พอเขาอธิบายมาว่าเขาลุกขึ้นมาพัฒนาตัวเองแบบนี้เขาปรับ mindset แบบนี้นู่นนี่นั่นนู่นพี่ถามว่า แต่ว่าเนี่ยผมรู้สึกว่าเขาก็ยังไม่ชอบพี่ถามว่าไอ้ที่ผ่านมาที่ work กับตัวเองอะ work เพื่ออะไร work เพื่อให้ตัวเองภูมิใจในตัวเองหรือ work เพื่อให้ผู้หญิงคนนั้นรู้สึกว่าเรา มีดี เพื่อให้เขา ชอบเรา เพื่อเอาชนะเขา มันเลยทำให้น้องฉุกคิดเออจริงๆแล้วผมทำเพื่อ อยากเอาชนะเขาอยากให้เขารู้สึกว่าเรามีดีแล้วเขาเสียดายนั่นน่ะเป็นการตั้งเข็มที่ผิด เพราะ เรา ไปบังคับข้างนอกไม่ได้แต่เราสามารถบังคับข้างในได้วันนี้ถ้าเกิดคนคนนั้นไม่ได้เห็นค่าเราเราจะรู้สึกเลยว่าเราเฟลทันทีแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คนคนคนข้างในของเราเห็นค่าตัวเองไม่ว่าคนข้างนอกปฏิเสธเราหรือไม่อยากได้เรา คุณค่าของเราจะยังอยู่ คุณค่าของเราจะยังอยู่เพราะฉะนั้นการที่เรา work กับตัวเองมันเลยเป็นการที่เราเพิ่มคุณค่าให้เรารู้สึกกับตัวเองว่าเรามีค่าไม่ใช่ทำเพื่อให้ผู้คนโลกยอมรับเราแต่ทำเพื่อเรายอมรับตัวเองนี่คือเคล็ดลับของความสุขเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เรายอมรับตัวเองไม่ได้หมายความว่าเราไม่มีข้อดี เรามีแต่ข้อดีเราไม่มีข้อเสียไม่ได้หมายความว่าแบบนั้น การยอมรับตัวเองคือการที่เรารู้ว่าเราเป็นใครเราต้องการอะไรเรามีข้อดีและเรามีข้อเสียยังไงเราเห็นข้อเสียของเราเรารักข้อเสียของเราเราโอบกอดข้อเสียของเราเราเมตตาข้อเสียของเราเรากรุณาข้อเสียของเราเรา ยอมรับตัวตนของเราแล้วพอเรายอมรับตัวตนของเราเราก็จะสิโลลาภ เราก็จะ ปล่อย แล้วก็เชื่อมั่น เราจะกลับมาอยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัยของเราพอมันปลอดภัยแบบเนี้ยมันกลายเป็นว่าไม่ว่าสิ่งใดก็เกิดก็ตามที่เกิดขึ้นล้วนดีเสมอ ล้วนดีเสมอคือ ถ้าเราไม่ได้ในสิ่งที่เราต้องการแปลว่า เรากำลังได้รับการดูแลจากจักรวาลอยู่ เราได้รับการดูแลอย่างดีจากจากโลกนี้เพราะ สิ่งนี้ไม่ใช่สิ่งที่เราคู่ควร เมื่อเราได้ในสิ่งที่เราต้องการ นั่นก็แปลว่าเรากำลังได้รับการดูแลจากโลกนี้เช่นกันเพราะเราคู่ควรกับสิ่งนี้มันจะทำให้เราวางใจพอเราวางใจแบบนั้นได้มันจะทำให้เราเป็นสุข เราจะไม่ดิ้นรนกับการเปลี่ยนแปลงโลกภายนอกเพราะเราเฟิร์มอยู่ในฐานข้างในของเรานี่คือความสุขของพี่นี่คือความเคล็ดลับความสุขของพี่คือถามว่าไอ้ความสุขอ่ะมันไม่ได้แบบดิ่งโดด แบบนี้แต่มันคือการที่เราไม่ทุกข์ไม่ดิ้นรนเรารู้สึกขอบคุณทุกครั้งที่มีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นเรารู้สึก ยินดีทุกครั้งที่ มีเรื่องราวดีๆเข้ามา ยิ่งเรายินดีมากเท่าไหร่ เรื่องราวดีๆจะเข้ามาในชีวิตของเรามากเท่านั้น และเมื่อไหร่ก็ตามที่มีเรื่องที่เราไม่คาดหวังหรือเราไม่อยากให้มันเกิดขึ้น เกิดขึ้นกับเรา เราหาวิธีจัดการใจของเราได้ ด้วยการที่เราไม่ดิ้น ไม่ขลุกอยู่กับมัน เราไม่ไปขลุกอยู่กับความทุกข์นาน จริงๆแล้วอะ เราทุกคนน่ะ มีทางเลือกนะ เลือก เลือกได้ว่าวันนี้จะเป็นสุขหรือจะเป็นทุกข์ แต่ไอ้ที่เราเป็นทุกข์อยู่ เราทุรนทุราย ไม่ว่าจะเป็นจากความรัก จากการงาน จากการเงิน อะไรก็แล้วแต่ ไม่ชอบนู่นนี่นั่น เพราะเราเลือก เราเลือกที่จะใช้ชีวิตตัวเองแบบเป็นเหยื่อ ไม่ได้เป็นผู้เลือก วันนี้ถ้าเราบอกว่ามันมีทาง มันมี มันมีสถานการณ์อยู่สถานการณ์หนึ่ง ถ้าเรามองบวก เราจะเป็น เราจะเห็นความสุข ถ้าเรามองลบ เราจะเห็นความทุกข์ แต่ไม่ว่าเราจะมองเรื่องไหน มันเป็นสถานการณ์เดียวกัน ถามว่า เราจะเลือกอะไร ถ้าเราเลือกชีวิตตัวเอง ถ้าเราเลือกความสุข เราจะมองบวก แต่ถ้าเกิดเราเลือกที่จะเป็นเหยื่อ ให้โลกฟาดเราไปทางนั้นทีฟาดไปทางที่นี้ เราจะมองลบ มันก็เลยเป็นการที่ เราอะ ใช้ชีวิตแบบไหน เคล็ดลับความสุขของพี่มันก็เลยกลายเป็นการใช้ชีวิตแบบเป็นผู้เลือก เราเลือกได้ทั้งหมดเลย วันนี้ มีใครสักคนเดินจากเราไปอะ เราเลือกได้หมดว่าเราจะนั่งอมทุกข์ หรือเราจะลุกขึ้นมามีความสุข เราคือผู้เลือก เราคือ the creator เราคือผู้สร้างชีวิตของเราเอง วันนี้สมมุติว่าเราสูญเสียงาน สูญเสียเงิน เราก็เลือก ได้ว่าเราจะลุกขึ้นมาทำอะไร เพื่อตัวเอง หรือเราเลือกที่จะโทษ สถานการณ์ต่างๆ เราเลือกได้ทั้งหมด วันนี้เราแค่ต้องกลับมาถามตัวเองว่าเรา จะเลือกอะไร เราแค่ต้องวางตัวเองให้เป็นผู้เลือก นี่คือเคล็ดลับความสุขของพี่นะคะ คือการวางตัวเองให้เป็นผู้เลือก การเป็นผู้เลือกมันต้องสร้าง ขอบเขตให้กับตัวเองให้ได้ มันต้องมี boundary เพราะเราไม่สามารถเลือกได้ ถ้าเราไม่มีมาตรฐานในตัวเอง เราไม่สามารถเลือกได้ ถ้าเราไม่มีขอบเขตว่าอะไรที่เราคู่ควร อะไรที่เราไม่คู่ควร การที่เราจะรู้ว่าอะไรที่เราคู่ควร อะไรที่เราไม่คู่ควร เราต้องกลับมาถามตัวเองว่า ณ วันนี้ฉันต้องการอะไร ฉัน ฉันอยากมีชีวิตแบบไหน การกลับมาสำรวจข้างในของตัวเอง การกลับมา work กับตัวเอง มันคือการทำ self concept นั่นเอง การทำ self concept จริงๆแล้วกระบวนการทำ self concept มันจะทำให้เราเห็นความต้องการ เห็นความเชื่อของตัวเองอย่างชัดเจน และเห็นว่าเราต้องการเติบโตไปเป็นใคร เราต้องการมีอะไรในชีวิต พอเราเห็นแบบนั้นเราจะวางขอบเขตของตัวเองได้ เราจะมีมาตรฐานของตัวเองได้ เพราะฉะนั้นทุกคน พี่เอ๋ว่า ในช่องพี่เอ๋อะมันมันมีทริคเล็กๆน้อยๆที่ทุกคนสามารถเอาไปใช้หยิบใช้ได้นะคะเอาไปหยิบใช้ได้แล้วลงมือทำได้เพราะฉะนั้นลองเอาไปทำดูแล้วเธอแล้วใช้ชีวิตแบบเป็นผู้เลือกจริงๆสักที เพราะนี่คือเคล็ดลับของความสุข เราไม่จำเป็นต้องให้โลกเหวี่ยงเราไปทางนู้นทีทางนี้ทีแต่ละวันนี้เราเลือกชีวิตของเราได้ว่า เราจะเอาอะไร เราอยากมีชีวิตแบบไหน เราอยากมีความสุขหรือเราอยากจมอยู่ในความทุกข์เราอยากอยู่ในความสัมพันธ์ผุๆพังๆนี้หรือเราอยากจะเดินออกจากความผุๆพังๆนี้การเดินออกจากความสัมพันธ์ที่มันผุๆพังๆไม่ใช่เรื่องง่ายแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราตัดสินใจเป็นผู้เลือกเลือกตัวเองเลือกความรู้สึกของตัวเองเลือกความสุขให้กับตัวเอง มันจะทำได้ มันจะทำได้มันอาศัยกำลังภายในอย่างมากค่ะที่จะต้องเดินผ่านจุดจุดนี้ได้มันต้องอาศัยความรักที่เรามีกับตัวเองอย่างมากที่จะทำให้เราเดินผ่านจุดจุดนี้ได้แต่ทุกคนทำได้ถ้าพี่ทำได้ทุกคนก็ทำได้แต่ถ้าทุกคนคิดว่า อยากมีไกด์อยากอยากได้คนไกด์ ทักสอบถามรายละเอียดได้นะคะที่ ไลน์แอดนี้นะคะเรามีพี่อ๋อมีคอร์สที่เรียกว่าเป็น unlimited course ที่เป็นคอร์สที่ดึงตัวเองกลับมา firm กับตัวเองอีกสักครั้ง กลับมารักตัวเองแบบไร้เงื่อนไขกลับมาเชื่อมต่อกับตัวเองแล้วเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองอยาก หยุดวงจรนี้อยากเป็นคนเลือกตัวเองสักที ทักสอบถามได้ที่ ไลน์ ที่ขึ้นให้อยู่นี้นะคะขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับทุกคนสวัสดีค่ะ